สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ไลฟ์การพรีวิวแล้วก็เตรียมพร้อมน้อง Sayu นะครับนินจาโลลินะฮะปั้นง่ายแถมเก่งด้วยนะครับทำไมมันดูดีจังเลยนะฮะก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับ โอเคมาเริ่มที่ของที่ใช้อัพนะครับ ของที่ใช้อัพก็จะมีหินธาตุลมนะครับ แล้วก็ของจากบอสซามูไร มากุเกงกิ ของจากบอสแอตฮาตัวม้วนที่เป็นรูปคล้ายๆเป็นเหมือนศาลาอะไรบางอย่างนะแล้วก็คิตันมาโร่นะครับ ซึ่งที่ต้องไปเก็บตรงแถวๆกระดูกงู ก็คือนี่เกาะ อันนี้นะครับ แถวกระดูกงูก็คือตรงแถวนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ผมเป็นรูปดาวมีอยู่ประมาณ 4 จุดเนี่ยจะมีให้เก็บเยอะ นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะมีด้วยเหมือนกันนะ ที่เป็นขาวๆนี่คือกระดูกงูนะครับ ก็ไปเก็บรอล่วงหน้าได้นะครับ ส่วนพวกค่าพลังนะครับ ค่าพลังของน้องก็ พลังโจมตี 244 นะ พลังชีวิตกับป้องกันก็สูงใช้ได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ เติบโตเป็นชำนาญธาตุที่ 96 หน่วยที่เลเวล 90 นะครับ โอเค คราวนี้ รายละเอียดของ skill ที่เลเวล 10 นะครับ การโจมตีธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากนะ น้องไม่ได้เป็นตัวที่เด่นเรื่องการโจมตีธรรมดา ผมเห็นแอนิเมชันแล้วมันค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะครับ แต่ว่าน้องไม่ได้มีความสามารถเสริมด้านโจมตีธรรมดาเลย แล้วก็ skill E ของน้องกดได้ 2 แบบ มีแบบกดแตะ ถ้าเป็นแบบกดแตะก็คือจะเป็นการกลิ้งแค่สั้นๆนะครับ ซึ่งการกลิ้งนี้ก็คือจะทำ damage ธาตุลม 1 ครั้งใส่ศัตรูในระยะทาง แล้วก็จากนั้นน้องก็จะเตะใส่ศัตรูรอบๆทำ damage ลมอีกครั้ง พูดง่ายๆว่าทำ damage ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ ตอนกลิ้งกับตอนเตะนะ ก็ที่เลเวล 10 damage อยู่ที่ประมาณ 340% ซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ cooldown 6 วิ skill นี้เป็น skill ที่เหมือนเอาไว้ทำกระจาย แล้วก็สร้างอนุธาตุมากกว่า แล้วก็ถ้าเป็นแบบกดค้างเนี่ย ก็คือมันจะกลิ้งนานกว่าเดิม คือมันกลิ้งไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปล่อยนะครับ ซึ่งเราสามารถคุมทิศทางได้ แต่เนื่องจากว่าน้องเนี่ยกลิ้งเร็วมากนะฮะ คุณจะคุมทิศทางอารมณ์แบบให้ชนศัตรูตัวเดิมรัวๆเนี่ยยากมากนะครับ ซึ่งมันก็กลิ้งได้นานสุด 10 วินะ แล้วพอกลิ้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการเตะศัตรูอีกรอบนะครับ แต่ว่าเป็นการเตะแบบแรงกว่าการกดแตะ นะครับ แล้วก็ skill นี้ถ้าเกิดเรายิ่งกดค้างนานเนี่ย cooldown ก็จะนานตามไปด้วย อ๋อแล้วก็ตอนที่เรากลิ้งอยู่เนี่ย ตัวของน้องสามารถดูดซับธาตุได้ ดูดซับธาตุคือยังไงก็ยกตัวอย่างเช่นเหมือนเราใช้ไม้ตายตัวหลักแล้วลมมันเกิดการเปลี่ยนสี หรือไม้ตายคาซึฮะ ที่ลมมันเปลี่ยนสีนะครับ นั่นคือการดูดซับธาตุก็คือทำให้ นอกจาก damage ลมแล้วมันยังมี damage ธาตุที่ดูดซับเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ดูดธาตุไฟก็เป็น damage ไฟ ดูดธาตุน้ำก็เป็น damage น้ำอะไรแบบนั้น นะครับ ส่วน skill ไม้ตายที่เป็นจุดเด่นของน้องนะก็คือตอนกดเนี่ยตัวของ Sayu จะทำ damage ธาตุลมใส่ศัตรูรอบๆ แล้วก็ heal ทุกคนในทีม พร้อมกับ summon ตัวของนารุมะมาช่วยสู้นะครับ คราวนี้ตัวของดารุมะนะครับ มันจะสามารถโจมตีแล้วก็ heal ได้ ก็คือว่าถ้าตัวละคร ในระยะนะครับตัวละครของเรานะ ที่อยู่ในระยะเลือดต่ำกว่า 70% เนี่ย ตัวของดารุมะก็จะเลือกที่จะ heal ตัวละครตัวนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในระยะของเราไม่มีใครเลือดต่ำกว่า 70% ดารุมะก็จะโจมตีศัตรูแทนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเรา summon มาแล้วไม่มีศัตรูในระยะเลย ดารุมะก็จะ heal เสมอ โดยที่ตัวของดารุมะเนี่ยสามารถออก action ก็คือ heal หรือโจมตีเนี่ย รวมกันได้ทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ ซึ่งจากที่ผมดูมาระยะของตัวดารุมะ ก็คือกว้างมาพอกับดอกไม้อาเบโดถือว่าค่อนข้างกว้างมาก แล้วก็ พวกการ heal แล้วก็การทำ damage เนี่ย มันจะแรงขึ้นตามพลังโจมตีนะครับ ในส่วนของ damage เนี่ยสูงสุดมันอยู่ที่ 865% ซึ่งถามว่าแรงไหมเอาจริงๆไม่แรง นะครับ damage ค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็ ส่วนการ heal เนี่ยค่อนข้างจะแรงใช้ได้ นะครับ skill นี้มี cooldown 20 วิ แล้วก็ใช้พลังงาน 80 หน่วย อันนี้มาพรสวรรค์ พรสวรรค์ติดตัวก็คือถ้าเรามี Sayu อยู่ในทีม แล้วมันจะทำให้พวกผีเสื้อกับสัตว์ป่าบางประเภทเนี่ย จะไม่วิ่งหนีไม่บินหนีเรานะครับ ซึ่งผมไปเจอข้อมูลมาประมาณแบบนี้ สมมุติเราจะไปจับผีเสื้อใช่ไหม ตอนเราเข้าใกล้ผีเสื้อ ผีเสื้อจะไม่หนี แต่ถ้าเราจับผีเสื้อตัวหนึ่งเมื่อไหร่ ผีเสื้อที่อยู่รอบๆจะตกใจแล้วก็หนี อันนี้คือผมไปเจอมา แต่ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่า มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะไม่หนีเราแน่ๆ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ตัวมานะฮะ พรสวรรค์เรื่องขั้นหนึ่งก็คือ ถ้า Sayu อยู่ในสนามนะครับ แล้วน้องเขาทำให้เกิดการกระจาย จะเป็นการ heal ทุกคนในทีมเลย โดยความแรงก็คือ 300 บวกชำนาญธาตุคูณ 1.2 ง่ายๆว่ายิ่งชำนาญธาตุเยอะการ heal ตรงนี้ก็ยิ่งแรงนะครับ สมมุติถ้ามีชำนาญธาตุสัก1,000หน่วยเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 300 บวก 1,200 เป็น 1,500 ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี cooldown 2 วิต่อการ heal ด้วยพรสวรรค์อันนี้แต่ละรอบ ส่วนตอนเลื่อนขั้น4ก็คือจะเป็นการ buff ตัวของดารุมะนะครับ เมื่อดารุมะ heal ตัวละครในสนาม จะทำการ heal คนอื่นในทีมด้วย เท่ากับ 20% ของการ heal นั้น ก็เหมือนสมมุติถ้าดารุมะเขา heal 1,000เนี่ย อีก 3 ตัวละครในทีมที่เราไม่ได้ควบคุมอยู่เนี่ย ก็จะได้ heal แถมเพิ่มมาด้วยคนละ 200 แล้วก็เพิ่มความกว้าง ของการโจมตีให้ตัวดารุมะ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ที่ดีมากนะครับอันนี้ มันทำให้ตัวของน้อง Sayu เนี่ยสามารถ heal หมู่ได้ด้วยนะครับ อันนี้มาที่กลุ่มดาวนะ กลุ่มดาวหนึ่งของน้องก็คือว่า มันจะทำให้ตัวของดารุมะนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเขาจะต้องเลือกระหว่างว่าจะ heal หรือโจมตีใช่ไหม แต่นี่คือจะทำการ heal แล้วก็โจมตีศัตรูพร้อมกันเสมอเลย ไม่ต้องไปสนเงื่อนไขเรื่องพลังชีวิตอะไรแล้ว นะครับ ซึ่งมันดีมากๆ ก็5เต็ม5ไปเลยทั้ง heal ทั้ง damage พร้อมกัน กลุ่มดาว 2 เพิ่ม damage ของการเตะจากสกิล E นะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มไม่ได้เยอะนะฮะ ถ้าคุณกดแบบแตะมันแรงขึ้น 3.3% มันนิดเดียว ถ้าคุณกดค้างเนี่ย ยิ่งคุณกดนานมันก็ยิ่งแรงขึ้นนะครับ สูงสุดที่ 10 วินาทีก็คือ 66% แต่ผมรู้สึกว่าสกิลมันไม่ได้แรงอยู่แล้ว ต่อให้แรงขึ้นมันก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กลุ่มดาว 3 เพิ่มเลเวลสกิลไม้ตาย3เลเวล อันนี้ก็ ทำให้มันแรงขึ้น heal แรงขึ้น ก็ถือว่าค่อนข้างดี กลุ่มดาว 4 ก็คือเมื่อ Sayu ทำให้เกิดปฏิกิริยากระจาย จะฟื้นพลังงานให้ตัวของน้อง 1.2 หน่วย มี cooldown 2 วิ นะครับ ต่อการเกิดแต่ละครั้ง ผมมองว่าดีมาก เพราะว่าปัญหาใหญ่ของ Sayu น่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นพลังงานไม้ตายนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวนี้น่าจะช่วยแก้ได้ระดับหนึ่ง ก็ผมให้5เต็ม5ไปเลย แล้วก็กลุ่มดาว 5 เพิ่มเลเวลสกิล E 3 เลเวล ซึ่งสกิลมันเบาอยู่แล้วอะเพิ่มไปก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะนะครับ แล้วก็กลุ่มดาว 6 ก็คือชำนาญธาตุแต่ละหน่วยของ Sayu เนี่ย จะทำให้ตัวของ ดารุมะหรือก็คือตัว summon โจมตีแรงขึ้น 0.2% ของพลังโจมตีสูงสุด 400 คือยังไงก็คือว่าถ้าคุณมีชำนาญธาตุพันหน่วย การโจมตีแต่ละครั้งมันจะแรงขึ้น 200% ของพลังโจมตี แล้วก็ ยิ่งชำนาญธาตุคุณเยอะเนี่ย การ heal จากตัวไม้ตายเนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับ โดยจะแรงขึ้น 3 หน่วยต่อ 1 ชำนาญธาตุ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีชำนาญธาตุพันหน่วยใช่ไหม การ heal ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะ heal แรงขึ้นมา 3,000 หน่วย พูดง่ายๆว่ามันทำให้การใส่ชำนาญธาตุให้ Sayu เนี่ย มีประโยชน์มากขึ้น ทำให้ summon โจมตีแรงขึ้นแล้วก็ heal แรงขึ้น อารมณ์ประมาณนั้นละกันนะฮะ โอเคผมจะขอเทียบกับตัวละครในเกมที่มีในปัจจุบันที่ผมคิดว่ามีความคล้ายน้องระดับหนึ่ง นั่นก็คือตัวของเทพไฟเบนเน็ตนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นมหาศึกโลลิชนเทพนะฮะว่าใครเก่งกว่ากัน นะ <laughs> ครับเราเล่นอ่ะ คือผมเทียบประมาณ 3 ด้านหลักๆ อย่างแรกก็คือเรื่องของ damage นะฮะ ถ้าคุณเอาเบนเน็ตมาเล่นสาย support เนี่ย เบนเน็ตจะ damage น้อยมาก เพราะว่าคุณต้องบิวเบนเน็ตไปในสายพวกพลังชีวิต หรือไม่ก็พวกโบนัสการรักษาเพื่อให้เบนเน็ต heal แรง เพราะฉะนั้นพอคุณบิวแบบนี้ พลังโจมตีอะไรของเบนเน็ตมันน้อย damage มันน้อย ในขณะที่ของ Sayu เนี่ย เขาจะมีข้อดีตรงที่ว่า ทั้งการ heal แล้วก็ damage เนี่ยมันสเกลตามพวก พลังโจมตีกับชำนาญธาตุ นั่นหมายความว่า ตัวของ Sayu เนี่ยสามารถทำ damage ได้โอเค โดยที่การ heal ก็ไม่ได้ตกลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับเบนเน็ตสาย support แล้วตัวของ Sayu ทำ damage ได้ดีกว่าเบนเน็ตนะฮะ ตอนนี้ก็มาด้านของการ heal นะครับ เบนเน็ตเนี่ยเป็นตัวที่ heal แรงมาก เนื่องจากว่าไม้ตายของเขาเนี่ย มี scaling ในส่วนของการ heal ที่ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญคือมัน heal วิละครั้ง ซึ่งมันจัดว่าค่อนข้างจะเร็วนะครับ เป็นตัวที่ heal เดี่ยวได้แรง แต่ว่ามีข้อเสียตรงที่ว่ามัน heal เลือดเต็มไม่ได้ มัน heal ได้ครั้งละตัว แล้วก็คุณต้องยืนบนพื้นเบนเน็ตซึ่งระยะมันก็ กว้างระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นตัวของ Sayu เนี่ย heal ไกลกว่า heal เป็นหมู่ได้ แล้วก็ heal เต็มหลอด นี่คือ 3 อย่างที่ตัวของ Sayu ได้เปรียบเบนเน็ตเรื่องการ heal นะครับ แต่เบนเน็ตจะมีข้อได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม้ตายของเบนเน็ตเนี่ยเขามี cooldown แค่ 15 วิ นะครับ โดยที่พื้น heal มันอยู่ 12 วิ เพราะฉะนั้นเบนเน็ตเนี่ยคือสามารถวางพื้นได้แทบตลอด แล้วก็ heal ได้แทบตลอด ในขณะที่ Sayu เนี่ยไม้ตายเขามี cooldown 20 วินะ โดยที่ summon เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 12 วิเหมือนกัน เพราะฉะนั้นของ Sayu ไม้ตายเขาจะมี downtime ที่นานกว่าแต่ข้อดีของ Sayu ก็คือว่าต่อให้คุณไม่มีไม้ตาย Sayu เนี่ย คุณสามารถใช้พรสวรรค์ ที่ทำการกระจายแล้ว heal เพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ก็ถ้าเทียบในเรื่องการ heal เนี่ย ผมมองว่ามันค่อนข้างจะสูสีกันนะ ผมให้ Sayu ดีกว่านิดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันมาก แล้วก็ ในด้านสุดท้าย เรื่องของการ buff damage เบนเน็ตเป็นตัวที่ buff damage ได้ดีที่สุดในเกม เนื่องจากว่า เขาสามารถ buff ตัวละครได้ทุกธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมหิน ดินน้ำลมไฟไฟฟ้าอะไรก็ว่าไป น้ำแข็งอะไรก็ว่าไปเบนเน็ต buff ได้หมด ขอแค่ตัวละครยืนบนพื้นของเขา แล้วมัน buff แรงมาก ผมตีว่ามันทำให้ damage ของตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 30-50%ขึ้นอยู่กับตัวละครแล้วก็บิวนอกจากตัวไม้ตายแล้วเนี่ย เบนเน็ตยังเป็นตัวละครที่สามารถใช้เซต Noblesse ได้ดีมากด้วย เพราะว่า cooldown ของเขาไม้ตายอยู่ที่ 15 วินะครับ แล้วระยะเวลาตอน buff เนี่ยมันก็ 12 วิเท่ากับตัว Noblesse พอดี นะครับ นอกจากไม้ตาย buff แรงใช้ Noblesse ได้เบนเน็ตเป็นธาตุไฟ ซึ่งสามารถเอาไปเล่นกับตัวละครธาตุไฟตัวอื่น เพื่อทำสันพ้องไฟบวกโจมตี 25%นะฮะ ด้วย 3 ข้อเนี่ยทำให้เบนเน็ตเป็นตัวที่ buff damage ได้ดีที่สุดในเกมนะครับ แล้ว Sayu buff damage ได้ไหม Sayu สามารถ buff ได้ จากการที่เราให้เขาเนี่ย ใช้เซต ตีลม เพื่อทำการกระจายธาตุนะครับ แล้วก็ลดต้านทานของธาตุที่โดนกระจาย ซึ่งมันจะไม่สามารถเพิ่ม damage ของตัวธาตุหินกับธาตุลมได้ นะครับ นี่คือข้อจำกัดของ Sayu แล้วก็ damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วมันจะเพิ่มมาประมาณ 27% เพราะฉะนั้น Sayu buff damage ได้ แต่ไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ไม่ได้เยอะเท่าตัวของเบนเน็ตนะฮะ นี่ก็คือประมาณ 3 ด้านหลักๆนะครับ ในแง่ของ damage Sayu เหนือกว่า ในแง่ของการ heal พอๆกัน ในแง่ของการ buff เบนเน็ตเหนือกว่า เพราะฉะนั้นถ้าถามว่า Sayu จะเป็นระดับเทพเหมือน เทพไฟเบนเน็ตไหมคำตอบก็คือไม่ แต่ถ้าถามว่า Sayu เก่งไหม เก่งนะครับ คือตัวละครที่เอามาเทียบกับเบนเน็ตแล้วแพ้ไม่ได้ว่าเป็นตัวละครที่กากนะฮะ เพราะเบนเน็ตมันโกงนะครับ มันโกงมากนะครับ ถึง Sayu จะแพ้แต่ว่าคุณน่าจะพอเห็นแล้วประโยชน์ของ Sayu เนี่ย มันไม่ได้แย่เลยนะครับ เป็น damage ได้ เป็น heal ได้ เป็น buff damage ได้ นะครับ ถ้าเทียบระหว่าง Sayu กับน้องน้ำตาลเหรอ Sayu เป็นตัวละครที่ไม่สามารถรวบได้ ส่วนน้ำตาลเป็นตัว buff damage ที่ดีกว่า Sayu แต่น้ำตาล heal ไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่า คุณไปเจออะไร คุณเจอบอสหรือเปล่า คุณเจอบอส คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้การรวบ นะครับ คุณเล่นทีมที่ใช้ประโยชน์จากชำนาญธาตุไหม ถ้าคุณเล่นทีมที่ใช้ประโยชน์จากชำนาญธาตุ ซูโคสสามารถ buff damage ได้มากกว่า Sayu แต่ ซูโคส heal ไม่ได้ คุณก็ต้องหาตัวอื่นในทีม หาตัว heal ตัวอื่นมาใส่ในทีมนะครับ มันคนละหน้าที่กัน มาที่ เรื่องของการบิวน้องนะฮะ คุณจะเห็นว่าน้องเป็นตัวละครที่บิวได้หลากหลายมากๆนะครับ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมมาอธิบาย ตรงนี้ผมยกตัวอย่างว่าน้องเลเวล 90 นะ skill เลเวล 10 ใช้เซตสีลม นะครับ damage อิงจากไม้ตายอย่างเดียว ถ้าเราให้น้องใช้ดาบวูฟแล้วตอนที่น้องได้ buff จากดาบกลุ่มดาวศูนย์ artifact มี 3 แบบ คุณบิวสาย damage pure ๆ ก็คือเป็นโจมตีโบนัสลมแล้วก็อัตราคิ กับแบบเป็นพลังโจมตีล้วน แล้วก็แบบชำนาญธาตุล้วนนะครับ ผลที่ได้ก็คือว่าสาย damage มี critical เนี่ย damage จะมากที่สุด ในขณะที่สายโจมตีล้วนๆ heal ได้แรงที่สุด เพราะว่าน้องสเกลการ heal จากพลังโจมตีนะครับ ในขณะที่ถ้าคุณเล่น ชำนาญธาตุเนี่ย ก็จะอยู่ในช่วงประมาณกลางๆนะครับ damage อยู่ในระดับกลางๆ การ heal ตรงนี้น้อยสุดนะฮะ ซึ่งผมอธิบายก่อนว่า damage เนี่ยผมเขียนว่า damage รวม เนื่องจากว่ามันมา2ส่วน มันมาจาก damage ของ เวลาที่ตัว summon เราโจมตี กับ damage ที่เกิดจากการกระจาย ซึ่งถ้าคุณเล่นสาย damage เนี่ย damage จากตัว summon ก็จะแรง แต่ damage การกระจายก็จะเบา ในขณะที่ถ้าคุณเล่นสายชำนาญธาตุเนี่ย damage ตัว summon จะเบา แต่ damage การกระจายมันก็แรงนะครับ มันมาจาก2ส่วนนะฮะ damage ของน้อง นี่คือในเคสที่เป็นกลุ่มดาว0คราวนี้ถ้ามันเป็นกลุ่มดาว 6 มันจะเป็นยังไง กลุ่มดาว 6 ของน้องเนี่ยทำให้เวลาที่เราบิวชำนาญธาตุเนี่ยน้องจะโจมตีแรงขึ้นแล้วก็ฮิลแรงขึ้น เพราะฉะนั้นพอคุณเล่นเป็น C6 ผลที่เกิดก็คือว่าสายชำนาญธาตุเนี่ยจะทำ damage ได้มากที่สุด ในขณะที่การ heal เนี่ยก็แรงเกือบจะที่สุดนะครับ น้อยกว่าตัวโจมตีล้วนแค่ประมาณ 2,000 ที่ผมจะสื่อก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงกลุ่มดาวศูนย์นะครับ คุณจะบิวสายไหนก็ได้ ถ้าคุณจะเอา damage เยอะสุด คุณก็จะใช้เป็นสาย damage แต่ต่อให้คุณบิวเป็น damage มี critical เนี่ย คุณก็ยัง heal ได้โอเค หรือถ้าคุณจะบิวเป็นโจมตีล้วนเลย อาจจะมีโบนัสการรักษาด้วย ก็จะเป็นสายที่ heal แรงที่สุด ในขณะที่ damage ที่ทำได้ มันก็น้อยลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ หรือคุณจะเล่นเป็นชำนาญธาตุก็ได้ แล้วพอขึ้น C6 สายชำนาญธาตุจะดีที่สุด เพราะว่าทำ damage แล้วก็การ heal โดยรวมแล้วดีที่สุดเลย ในขณะที่สายอื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะฮะนะครับ เพราะว่าถ้าเราเทียบกับตอน C0 เนี่ย damage มันเพิ่มจาก 44,000 มาเป็นประมาณเกือบ 50,000 มันก็คือแรงขึ้นนะครับ การ heal ก็แรงขึ้นมาประมาณ 2,000 นะครับ สายโจมตีล้วนก็ damage เพิ่มขึ้น heal แรงขึ้น มันก็ยังเล่นได้นึกออกไหมแค่มันอาจจะไม่ดีเท่าสายชำนาญธาตุล้วน น้องบิวไปทางไหนก็ได้ ไม่มีบิวที่แย่เลยนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอย่างถ้าคุณใช้อาวุธเป็นดาบฟาโบเนียส4ดาวนะฮะตอน C0 นะครับ พอมันเป็นอาวุธที่มีพลังโจมตีน้อยเนี่ย ก็สายชำนาญธาตุจะ damage เยอะที่สุด ในขณะที่การ heal ก็สายโจมตีล้วนก็ยัง heal แรงสุดเหมือนเดิมนะครับ พอคุณขึ้น C6 เนี่ย สายชำนาญธาตุล้วนก็คือแรงที่สุดแล้วก็ heal ดีสุดนะครับ ผลที่ได้มันก็คล้ายๆกัน สรุปอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็น C0 คุณเล่นสายอะไรก็ได้ ถ้าเป็น C6 คุณเล่นชำนาญธาตุดีสุดนะครับ บิวโดยรวมของน้องที่ดีที่สุดก็คือชำนาญธาตุ แต่ประเด็นก็คือว่า Artifact ชำนาญธาตุมันเป็น Artifact ที่หายากโคตรๆ โดยเฉพาะถ้าคุณจะเอาเซตลมแล้วเป็นชำนาญธาตุเนี่ยหายากมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีชำนาญธาตุคุณก็บิวเป็นสาย damage ไปเลย ไม่ต้องซีเรียสนะฮะเล่นได้ไม่ได้แย่นะครับ heal ก็ยังได้ damage ก็โอเค นี่คือข้อดีของน้อง คุณมีทางเลือกในการบิวค่อนข้างหลากหลายนะ อย่างที่ผมจะเล่นนะ ผมจะใช้เป็นดาบฟาโบเนียสแล้วก็ใช้นาฬิกาเป็นโจมตี ถ้วยก็อาจจะเป็นโจมตีหรือโบนัสลม แล้วก็หมวกจะใช้เป็นโอกาสคิเพื่อที่ว่าตัว skill ของดาบฟาโบเนียสที่สร้างอนุธาตุเนี่ย มันจะได้ติดบ่อยๆ ส่วนพวกค่าพลังรองที่สำคัญของน้องก็จะมีเรื่องการฟื้นพลังงานชำนาญธาตุแล้วก็โจมตี นี่คือ 3 ค่าที่สำคัญนะครับ โอกาสคีกับความแรงคีก็ จะมีแถมมานิดนึงก็ได้ สิ่งสำคัญในการบิวน้องอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของน้องเนี่ยควรจะต้องมี ฟื้นพลังงานอย่างน้อยหนึ่งแหล่งจากอาวุธหรือนาฬิกาก็ได้ เพราะน้องจะมีปัญหาเรื่องฟื้นพลังงานน่าจะแน่นอน ในส่วนของเซตเราก็มีสีลมที่ดีที่สุดนะฮะในความคิดของผม เพราะว่ามันลดต้านทาน เอามาเพิ่ม damage ให้เพื่อนในทีมได้ แล้วก็ damage การกระจายของน้องก็จะแรงขึ้น หรือคุณอาจจะใช้เซตผสมได้หลายแบบมากนะฮะอย่างเช่น2 Gladiator กับชิเมนาวะที่ได้พลังโจมตี 18% ก็ได้2 Emblem มาช่วยฟื้นพลังงานก็ได้2 Maiden heal แรงขึ้นก็ได้2 Wanderer บวกชำนาญธาตุก็ได้ นะครับเอา2ลมมาก็ได้คือเซตพวกเนี้ยคุณมาผสมกันได้หมดเลย นะครับมีประโยชน์กับน้องหมดเลย หรือถ้าคุณจะเล่น heal ล้วนๆก็ใช้เป็น4 Maiden นะครับแล้วก็ถ้าคุณเพิ่งเล่นเป็นมือใหม่ก็ใช้4 Instructor เอาชำนาญธาตุก็คือโอเค ส่วนอาวุธนะ ก็ที่ผมให้ จัดว่า top เลย ก็คือ สี่อันนี้คือเรามีฟาโวเนียสเรามีอาวุธทัสึรากิเป็นอาวุธ craft อันใหม่ แล้วก็มีสกิฟิเชียลทั้ง3อันนี้เป็นอาวุธที่ช่วยสร้างอนูธาตุ ช่วยฟื้นพลังงานให้ตัวของ Sayu ได้นะครับมันก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องพลังงานแล้วก็ทำให้คุณสามารถใช้นาฬิกาเนี่ยเป็นชำนาญธาตุหรือเป็นโจมตีได้ นะครับแล้วเราก็มีดาบวูฟที่มันให้พลังโจมตีเยอะมากๆซึ่งมันทำให้น้องฮิลแรงโจมตีแรง นะครับซึ่งถ้าเราใช้วูฟเราก็ใช้นาฬิกาเป็นฟื้นพลังงานก็โอเค ลองลงมาเป็น Skyward Pike คือ Skyward Pike พลังโจมตี base มันเยอะแล้วมันก็ให้ฟื้นพลังงานแต่ความสามารถของดาบเนี่ยมันมีประโยชน์กับน้องน้อยมากๆนะครับ แล้วก็มีพวกอาวุธอื่นๆอย่าง Rain Slasher ที่ให้ชำนาญธาตุก็พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีมาก นะครับแล้วก็ Prototype ได้พลังโจมตีหรือไม่ก็พวก Black Cliff Serpent ได้อัตราคีความแรงคีก็พอจะเล่นกับน้องได้แต่ก็ไม่ดีเท่า4อันนี้นะครับ ส่วนทีมนะฮะตัวที่ combo ได้ดีกับน้อง มีตัวของเซียวแหละคือปกติแล้วเซียวเนี่ย เวลาเราเล่นเราต้องการเล่น2ลมเพื่อที่ว่าเราจะหาตัวมาช่วยฟื้นอนุธาตุสร้างอนุธาตุให้ตัวของเซียว นะครับซึ่งปกติแล้วผมจะเล่นกับจีนเพราะว่าจีนเนี่ยสร้างอนุธาตุได้โอเคแล้วก็ฮิลได้ด้วย Sayu ก็เหมือนกันช่วยสร้างอนุธาตุได้ระดับหนึ่งแล้วก็ช่วยฮิลได้ซึ่งการฮิลของ Sayu มันฮิลเรื่อยๆด้วย นะครับผมมองว่ามันค่อนข้างจะเหมาะกับเซียวมากๆแล้วก็ถ้าเป็นตัวลมตัวอื่นมันก็เล่นด้วยกันได้แต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ combo อะไรกันพิเศษ นะครับตัวธาตุหินก็ไม่ได้ combo อะไรมากคือน้องเนี่ย ไปเล่นได้แทบทุกทีมแหละเพราะน้องเป็นตัว heal นะครับแต่ที่จะ combo เด็ดๆจริงๆก็คือพวกทีมอย่างเช่นทีมนี้นะฮะทีม L4 ซึ่งทีมนี้ Damage คงไม่ได้เยอะมากนะฮะเพราะว่าตัว heal 3ตัว <laughs> แต่ในแง่ความน่ารักคือสุดยอดนี่คือ the best น่ารักของเกมนี้นะครับความน่ารัก 500% นะถ้าอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปเล่นให้ดู แล้วก็มีสมาชิกทีมโปเกมอน Impact นะฮะโยนนกโยนหมีโยนตุ๊กตาโยนดารุมะแล้วก็ปล่อยเมาส์อะไรก็ว่าไป นะครับ ก็ขำๆนะแต่จริงๆคือน้องเล่นได้แทบทุกทีมนะครับโดยเฉพาะทีมที่มันเป็นพวกธาตุไฟไฟฟ้าน้ำน้ำแข็งเนี่ยให้น้องเป็นลดต้านทาน ศัตรูแล้วก็ฮิลนะครับเล่นได้หมดเลยน้องถือว่าค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ